โอ้โหชนาทิพย์มาก่อนเพื่อนเลยอ่ะ เราลืมไปว่าเราตั้งค่าแบบว่าโค้ดเดิมตลอดเวลา เออวันหลังเราไม่ต้องส่งลิงก์ให้ก็ได้นี่หว่า ลืมไป ใช้ลิงก์เดิมตลอดเวลานะขอแค่บอกว่าให้เริ่ม เริ่มถ่ายทอดสดเออเริ่มเริ่มเริ่มสอนแล้วก็เข้าลิงก์เดิมได้เลย เออเมื่อกี้ลืม ส่งลิงก์ให้ไหมแต่เป็นลิงก์เก่าอยู่นี่หว่า เออ เอาครั้งต่อไปจะได้รู้ว่าลิงก์เดิม แต่ว่าแค่บอกว่าเริ่มสอนแล้วค่อยเข้าระบบมา เนาะ เออแชร์หน้าจอกันนะ เมื่อกี้นี้ถึง แชร์หน้าจอแชร์หน้าจอ ก็อีกนิดเดียวก็เสร็จละ อันนี้เห็นหน้าจออยู่นะ ที่เป็นตัวอย่างที่สองเหมือนเดิมนะ เมื่อกี้นี้เราได้ u 2เท่ากับ 83.83คูณ10กำลังลบ8เมตร u 3เท่ากับลบ15.98คูณ10กำลังลบ8เมตร ได้ f 1เท่ากับลบ242.49นิวตัน คือประมาณว่า242.5นะจุด49คือจุด50นั่นแหละ เป็นติดลบ F4 ติดบวก 42.5 นิวตันนะ ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันถูกหรือเปล่า เนี่ย 242.5 ไปทางซ้าย 42.5 ไปทางขวา หักล้างกัน หักล้างกันลบ242.5 กับบวก 42.5 ก็จะเหลือ 200 ไปทางซ้าย ก็จะเหลือลบ200เราดูว่าเราคำนวณถูกหรือเปล่านะ อันนี้ เมื่อกี้นี้ F1 กับ F4 รวมกันได้ลบ200ก็คือไปทางซ้าย200เนาะทีนี้ F2 กับ F3 รวมกันก็คือไปทางขวา500ไปทางซ้าย300ก็เหลือไปทางขวาก็คือติดบวก200เนี่ย2กับ3รวมกันเป็นบวก200 1กับ4รวมกันเป็นลบ200หักล้างกันซิกมา F เท่ากับ0พอดีแสดงว่าเจ้าคำนวณถูกแล้ว ลอง balance ดูนะถ้า balance แล้วมันผิดถ้า balance แล้วมันไม่ได้ศูนย์แสดงว่าคำนวณผิด เนาะอันนี้เป็น242.5เนาะไปทางนี้ ไปทางนี้เป็นเท่าไหร่ก็42.5อันบ่ balance มันก็คือ F1 กับ F4 รวมกัน ก็เลยกลายเป็นไปทางนี้200ทีนี้ F2 F3 รวมกันไปทางขวา500ไปทางซ้าย300แรงรวมก็เลยไปทางขวา200เห็นปะ500ลบ300เหลือ200เพราะฉะนั้น200ซ้าย200ขวาตัดกันเป็นศูนย์พอดี ก็คือคำนวณถูกถ้าแบบนี้แสดงว่าทำคำนวณถูกนะ ถ้าตัวเลขมันเพี้ยนเยอะๆแสดงว่าคำนวณผิด คือเจ้าแทนค่าในเมทริกซ์ผิด หาค่า K ผิด ใส่ค่า boundary condition ค่า U ผิด ใส่ค่า load ค่า F ผิด ก็ทำให้คำนวณมาผิด ตอนสุดท้ายเอามารวมกันซิกมา F ก็เลยไม่เป็นศูนย์เพราะในระบบนี้ซิกมา F ต้องเป็นศูนย์ รวมกันทั้งหมดทั้งระบบเนี่ย ซิกมา F เป็นศูนย์ ทีนี้ ได้ F1 F4 U2 U3 มาแล้ว หาความเค้น stress ค่าซิกมาของแต่ละ element แต่ละ bar ใน bar 1 element 1 bar 2 element 2 bar 3 element 3ซิกมาเท่ากับ E E เท่ากับซิกมาส่วน epsilon ซิกมาเท่ากับ E คูณ epsilon สูตรมันได้ ซิกมาเท่ากับ E คูณ epsilon E เป็นค่าคงที่ สมบัติวัสดุ epsilon ก็คือ U ของ node ทางขวา ลบ U ของ node ทางซ้ายเนาะ หารด้วย L U ของ node ขวานะ ลบ U ของ node ซ้าย หารด้วย L ก็เป็น epsilon epsilon ก็คือ ความเครียดก็คือระยะที่มันยืดหรือหดหลังจากรับภาระหารด้วยระยะเดิม ก่อนที่จะรับภาระ อันนี้คือระยะที่มันยืดหรือหด หลังจากที่รับภาระแล้ว ก็คือ U ขวาลบ U ซ้ายของ element นั้นๆนะ เอาเครื่องหมายมาด้วยนะ เอาเครื่องหมายมาด้วย เครื่องหมายลบใช่ไหมถ้ามันซ้อนกัน ลบแล้วก็ซ้อนลบก็จะกลายเป็นบวกนะ อันนี้ถ้าข้างหน้าถ้ามันติดลบก็เอาติดลบมาด้วย ถ้าข้างหลังถ้ามันติดลบก็ติดลบมาด้วย ลบซ้อนลบก็จะกลายเป็นบวก L คือความยาวเดิมนี่ ที่มันเคลื่อนที่ไปหลังจากรับโหลดไปเท่าไหร่ หารด้วยความยาวเดิมก็เป็นค่า strain คือความเครียด stress ซิกมาคือความเค้น นะ มีหน่วยเป็นปาสคาลหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนะ ส่วนนี้ผมมีหน่วย epsilon ความเครียด epsilon strain ไม่มีหน่วย เพราะว่าความยาวหารความยาวตัดกันได้หนึ่งก็เลยไม่มีหน่วย นะอันนี้แชร์หน้าจออยู่นะ ถ้าไม่มองไม่เห็นต้องบอกนะ เดี๋ยวอัดวิดีโอไปใครเป็นบอกอยู่ผู้เดียวแมบแมบ <laughs> เห็นแต่หน้าบ่เห็นชีต <laughs> นี่มันก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นซิกมาหนึ่ง ก็คือกับ e หนึ่งคูณด้วย epsilon หนึ่ง ซิกมาหนึ่ง e หนึ่ง epsilon หนึ่ง epsilon หนึ่ง ก็คือ element ที่หนึ่งเอา มาเอาไป ต่อต่อใหม่ก่อน element ที่หนึ่งเนาะมันมี node หนึ่งกับ node สองเด้ มันก็เลยกลายเป็น u หนึ่งกับ u สอง เดี๋ยวปะอันนี้เป็น element ที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น epsilon ก็คือ u ขวาลบ u ซ้ายจำได้ปะ ข้างข้างข้าง หารด้วยความยาวเดิม u ขวาลบ u ซ้ายหารด้วยความยาวเดิม u ขวาก็คือ u สอง u ซ้ายก็ u หนึ่งหารด้วยความยาวเดิมก็คือ l ได้ ใช่ไหมที่เป็นแบบนี้ได้ ลบกัน เอาเครื่องหมายมาด้วยนะ ลบซ้อนลบก็กลายเป็นบวกนะ แต่ถ้าบวกกับบวกกับบวกก็มาหักล้างกัน เพราะฉะนั้น e ก็คำนวณได้ตั้งแต่นานแล้วนะ e 1เนี่ย u 2ได้เท่าไหร่เมื่อกี้ใน u 2ได้ บวก 80.83 คูณ10ลบ8 u 1ได้เท่าไหร่จาก boundary condition ไงกับเขต u 1เป็น0เพราะนั้นก็จะเหลือเป็น 80.83 คูณ10ลบ8หารด้วย L 1 0.5 เมตร จัดการให้เรียบร้อยก็จะได้ซิกมา1เท่ากับ 808.3คูณ10กำลัง2 10กำลัง2ก็คือ100ก็เป็น 80830 ปาสคาล นะ80830ปาสคาลก็คือ 80,830 นิวตันต่อตารางเมตรนะ ทำให้เป็นเมกะได้เท่าไหร่ก็เอา1 ล้านไปหาร จะได้เป็นเมกะปาสคาล เอา1 ล้านไปหารได้เป็นเมกะปาสคาลนะ epsilon 2ก็คือepsilon 2 stress sigma 2เนาะ element 2ก็จะเป็นมี node 2กับ node 3มันบ่เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น epsilon 2เท่ากับ u 2ลบ u 3หารด้วย l 2เดี๋ยวบ่ u 3ลบ u 2 u ขวาลบ u ซ้าย หารด้วย l 2 u ขวาคือ u 3 u ซ้ายคือ u 2หารด้วย l 2ความยาวเดิมของมัน โอ้หิวข้าวเฝ้าสอนก่อน <laughs> หิวจะไปกินข้าวไม่มีก็เที่ยงเลย U 3เมื่อกี้คำนวณได้ติดลบก็ยกมาทั้งติดลบไปนะ ลบ15.98คูณ10กำลังลบ8ลบด้วย u 2 u 2ติดบวกเนี่ย มันเป็นแบบนี้ u 3คือลบ15.98คูณ10กำลังลบ8ลบด้วยอันนี้หนึ่งก้อนใหญ่ๆนะ ลบด้วย u 2 80.83คูณ10กำลังลบ8เหมือนกัน ทีนี้กำลังมันซ้ำกัน ก็เลยเอาตัวข้างหน้ามาตัวสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามา featuring กัน มาทำกันเลย ส่วนกำลังยกลอยออกมารอไว้ กำลังลอยมารอไว้แล้ว ก็เลยเอาตัวนี้ มาจัดการกับตัวนี้ ก็เลยกลายเป็นลบ15.98ลบ84.83ก็เลยกลายเป็นลบ เท่าไหร่ต่อบุ๊ก กลายเป็นลบเท่าไหร่วะ15.98ลบ84.83โอ้มันคือมาสั่นอยู่นี่ ลบ15.98ลบ80.83นี่กดเครื่องเลขแบบบ้านๆเลยนะเนี่ย เท่ากับลบ96.81เข้าใจปะ อันนี้มองเห็นเนาะเครื่องเลขเนาะ ลบ96.81 นี่อันนี้คือ U 3ลบ U 2นั่นไหนได้ทำนี่ได้ แล้วก็เอา e มาคูณ เอายกกำลังอะไรมาให้ครบนะ e มาคูณ เสร็จแล้วเอา L มาหาร L คือ0.5มันก็จะได้ซิกมา2เท่ากับ258160 นิวตันต่อตารางเมตรก็คือ258160ปาสคาล258,160ปาสคาลอยากทำให้เป็นเมกะปาสคาลก็เอา1 ล้านมาหาร เพื่อได้เมกะปาสคาลนะจ๊ะ ซิกมา2เรียบร้อย ต่อไปซิกมา3คือ stress ที่ element ที่3นั่นคือบนลบกันเนี่ย element ที่3ก็จะมี U 4 U 3กับ U 4เนาะ element ที่3เนี่ยโอ้ กระดานเขียนไม่ดีละ element 3มันก็มีด้านซ้ายเป็น U 3ด้านขวาเป็น U 4มา เพราะฉะนั้น epsilon ก็เท่ากับ epsilon มันก็เลยเท่ากับ U ขวา ลบ U ซ้าย หารด้วย L เดิมนะเห็นปะ U ขวาลบ U ซ้ายหารด้วย L เดิม นะ U ขวาเป็นเท่าไหร่ U ขวา U 4มันยึดกับผนัง มันก็เลย fix ก็คือเท่ากับ0 U 4เป็น0ลบ U 3เมื่อกี้คำนวณ U 3ได้ ลบ19ลบ15.98คูณถึงลบ8ลบ ลบแล้วก็ในวงเล็บแล้วก็ค่าที่คำนวณได้ลบลบลบก็เลยกลายเป็นบวกนะเนี่ยนะลบคูณลบได้บวกเนี่ย ลบคูณลบได้บวก ก็เลยกลายเป็นติดบวก กลายเป็นติดบวกก็เลยได้ อยู่ที่เลขมาปั๊บปั๊บปั๊บก็เลยได้เป็นเท่านี้21306 นิวตันต่อตารางเมตรก็คือ21306ปาสคาล21,306ปาสคาล มันเป็นบวกก็แสดงว่าซิกมา3 stress ที่ element 3เป็น เกิดจาก เป็นแรงดึงเป็นบวกเป็นแรงดึง ถ้าติดลบเป็นแรงอัด เข้าใจปะติดบวกเป็นแรงดึงเป็นแรงอัดเพราะฉะนั้น ทั้ง ใช่ไหมวะ ก็บวกหมดนี่หว่า อืม นะขอดูรูปนะ ชักไม่แน่ใจ อ๋อ แล้วซิกมา2 U 3ลบ U 2ติดลบอ๋อโอเค เมื่อกี้เนาะ จากที่เราใส่ ยกไอ้เครื่องหมายบวกทำไมลบมาด้วยมันก็จะบอกอะไรบอกว่า element ที่3เนี่ยติดบวกแปลว่ามันเป็น stress เนื่องจากแรงดึง ก็คือ ค่า stress ค่าความเค้นมีทั้งความเค้นดึงความเค้นอัดเนาะความเค้นดึงแล้วติดบวกความเค้นอัดติดลบ เพราะฉะนั้น element ที่สองเนี่ยจะต้อง เอาลบมาพร้อมเออเนี่ยอันนี้ต้องเติมนิดนึงนะ เพราะว่า U 3ติดลบ ลบด้วย U 2ลบลบยิ่งลบมากกว่าเดิม กลายเป็นลบ96เมื่อกี้นี่สิเกิดให้เรียกอย่างไรวะ เพราะฉะนั้นซิกมาสองก็ติดลบ เออเราลืมใส่เครื่องหมาย ติดลบนะ ติดลบนะ ลบ258,160ติดลบแสดงว่าเป็น compression เป็นความเค้นเนื่องจากแรงอัดของ compression นะ element สองได้ ส่วน element หนึ่ง U สองเป็นบวก U หนึ่งเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นก็เป็น tension ความเค้นดึง ความเค้นดึงนี่ถึงแล้วนะ เออเป็นแบบนี้นะเครื่องหมายมันก็สื่อพวกนี้มาเหมือนกัน นะ เนี่ยซิกมาหนึ่งเนี่ยเป็นความเค้นดึง ซิกมาสองเป็นความเค้นอัดเบิ่งจากรูปก็รู้แล้วเนาะ หาร้อยกับสามอะไรมันมาอึดกันเนี่ยเนาะ ซิกมาสามเป็นความเค้นดึงเบิ่งจากลูกศรของแรงก็รู้แล้วเป็นความเค้นดึงดึงออก นะเป็นเช่นนี้นั่นเอง เสร็จแล้วหา F 1 F 4ได้หา U 2 U 3ได้หาซิกมาหนึ่งซิกมาสองซิกมาสามได้ตอบนี่ทั้งหมดทั้งปวงเป็นแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้มีใครมาบ้างเนี่ยชนาทิพย์ พีรพงศ์ รังสฤษ หนึ่งสองสามสี่หาคนเตะ อันนี้คุยนะ
พัชรีบอกว่าพัชรีเด้งครับอาจารย์
เอาเด้งออกเหรอเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเช็คชื่อกัน นะอันนี้ ตัวอย่างที่สองจบแล้วนะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาตัวอย่างที่สามตัวอย่างที่สามเป็นเรื่องเดิมที่เคยเรียนแล้วล่ะเป็นเรื่องคาน เรื่องการรับโมเมนต์ของคานก็จะเกิด stress เหมือนกันเกิด deformation คือการเสียรูปเหมือนกัน แล้วก็เกิด sigma stress เนื่องจากโมเมนต์ดัดที่คานเหมือนกัน เหมือนที่เคยเรียนเทอมที่แล้ว เทอมที่สาม stop share ก่อนปุ้งปิ้ง เอา แค่นี้นะ วันหลังเจอกันใหม่เจอกันใหม่จันทร์หน้า ต้องถ่ายรูปไม่ต้องถ่ายรูปนะเดี๋ยวแคปหน้าจอ
ครับผม
เอาบ๊ายบายบ๊ายบาย stop share ก่อน